มีประเด็นดราม่าอีกจนได้นะครับสำหรับแม่ปองหรือว่าทิศสมปองหรือว่าคุณสมปองแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับคือไปออกรายการเป็นรายการในโซเชียลของคุณอี๊ดโปงลางนะครับก็เหมือนกับไปนั่งรับประทานอาหารมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับล้อมวงกันอยู่แล้วอยู่ๆนะครับก็คงเซตเอาไว้แหละให้ผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งก็โอ้โหสวยเลยนะฮะมานั่งที่ตัก นะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละมานั่งที่ตักเสร็จปุ๊บ ก็มีการกระเซ้าเย้าแย่กินคงกินข้าวด้วยกันนะครับ เท่านั้นแหละครับด้วยความเด่นดังของคุณสมปองก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์สองด้านเลยนะครับด้านหนึ่งก็มองว่าก็ไม่เหมาะสมอยู่ดีนะถึงแม้ว่าจะสึกไม่ได้เป็นพระแล้วแต่มันมีเด็กมีเยาวชนมีคนติดตามเยอะ นะก็ควรจะทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างหน่อยแต่อีกด้านหนึ่งก็นั่นแหละครับบอกว่าเอาก็เขาสึกมาแล้วอ่ะเขาก็เป็นคนธรรมดาผู้หญิงคนหนึ่งจะมานั่งที่ตักและมันก็เป็นการทำรายการซะด้วยซ้ำไปไม่ได้โป๊เปลือยอะไรซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนาคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับ คุณสมปองก็ออกมาอธิบายความเพิ่มเติมนะครับตอนนี้แกไปตรงไหนนะฮะเป็นคอนเทนต์หมด คอนเทนต์ก็หมายความว่ามีคนสนใจการทำรายการให้คนสนใจเนี่ยคือวัตถุประสงค์อันดับแรกๆเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาคุณอีทก่อนซึ่งเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่รายการนี้ไปออนเนี่ยนะครับ บอกว่าคลิปแตกแดกตับล่าสุด ที่มีการรับเชิญคุณสมปองทางทีมงานก็ตรวจ เอ ที เค หมดแล้วนะ และภาพที่น้องทีมงานไปนั่งตักแม่ปองนั้นเป็นแค่ช็อตสั้นๆเองนะที่น้องๆเขาไปแกล้งแม่ปองเท่านั้น ในคลิปจะนำเสนอเห็นถึงความสามารถและให้ทราบถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปองว่าอีกสองปีที่เคยบอกว่าจะแต่งงานนั้นเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแบบไหนจึงแจ้งมาให้กับสังคมได้รับทราบ นะ จนกระทั่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชมล่าสุดคุณสมปองเนี่ยแกก็ออกมาโพสต์แล้ว แล้วก็แล้วก็ บรรยายสถานะของตนเองว่ารู้สึกเป็นที่รัก นับจากนี้ขอสำรวมระวังเรื่องของสุภาพสตรีอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่านวงเล็บแม่ปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเด็กดี นะ ไม่รู้เป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะไม่รู้เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าคือ นับตั้งแต่ที่คุณสมปองสึกออกมานะครับ ออดอกแรกเนี่ยที่โดนเนี่ยก็คือ เอ่อ ไปไปท้าชก กับคุณศรีสุวรรณ ซึ่งต่อมาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาดีกว่ามันดูก้าวร้าวนะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยตักคอยเตือนมาก็บอกไม่ทำ นะแล้วล่าแล้วต่อมาก็ไปคุยกับคุณบุ๋ม ในลักษณะที่ก็ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์อีกว่าโอ้โหมันไม่เหมาะสมนะการมาเปิดเผยเรื่องราวอะไรบอกว่าแอบรัก ในสมัยที่เป็นพระเนี่ย คุณบุ๋มเองก็ยังรู้สึกตกใจ แล้วก็บอกว่าคุณบุ๋มเองทุกวันนี้ก็มีแฟนอยู่ นะมีแฟนอยู่แล้วคุณบุ๋มก็บอกว่าโอ้พี่ก็กลัวนะว่าแฟนพี่เนี่ยยิงปืนแม่น คืออาจจะเป็นการเปิดเผยอะไรก็ตามแต่แต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าคุณบุ๋มแกมีแฟนอยู่นะแกมีแฟนอยู่ มันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจพูดมากไปนะครับเรื่องบางเรื่องมันก็มันก็อาจจะเป็นจริงอะแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปพูดหรอก นะสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแกก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องเซ็กอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องความปลื้ม ที่มีต่อคุณบุ๋มปนัดดาเพราะเป็นทั้งคนสวยคนเก่งแล้วก็คนดี เนี่ยต่อมาก็มีเรื่องของผู้หญิงนะ ก็โอ้โหมีข่าวเป็นช็อตๆเลยนะสำหรับสำหรับคุณสมปองคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรมันเป็นคอนเทนต์ หรือมันเป็นความบังเอิญ หรือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีชื่อเสียงที่จะถูกจับตามองจากสังคมเป็นกรณีพิเศษครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคล Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัดและโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมีสองแบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่าเพจ Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคลการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมซีเรียสผมพิถีพิถันผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุกก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะคืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับแต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับแล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับเอารับประทานร่วมกับกับข้าวหลายๆอย่างได้คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะหรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับมากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับคนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับที่บ้านเกิดผมเองแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News Easy ยุคลแล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมโอ้โหผมผมภูมิใจมากเลยที่บอกว่าผมเป็นยุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละร้อย อันนี้เท่าไหร่นะ อืมลืมราคาขายไปขายมาชุดละ ร้อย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 ห้าสิบบาท <laughs> ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับ แหนมยุคลชุดละร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดเนี่ยจะมีสิบชิ้นเห็นไหมฮะสิบชิ้นเรียงกันเลยสีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับสวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวนหมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกินแปดสิบชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อยไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับคือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวลผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับและคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุดหนึ่งสองชุดสามชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกันห้าชุดสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุดก็มีมาแล้วดูสิครับมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทาน ดิบได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โหไปทำได้หลายเมนูเลยครับไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่คั่วใส่ไข่เอาไปคั่วเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปนึ่งโอ้ย ได้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญอร่อยมากครับหากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่และอยากทานแหนมที่ ยุคลมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับลองดูครับผมตั้งใจให้มันเป็นของดีของอร่อยสนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News Easy ยุคล ที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆนักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับ ชุดละแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามา หรือเอาชัวร์นะครับ เข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox เพจ Easy ยุคลและ Normal ยุคลได้เลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ